เครื่องมือและอุปกรณ์สำหรับผสมค็อกเทลนะคะ อันที่1ก็คือที่ตวงเหล้านะคะ ซึ่งที่ตวงเหล้าเนี่ยจะใช้ตวงส่วนผสมเพื่อให้มีปริมาณที่ถูกต้อง แล้วก็คงที่ถูกต้องเสมอนะคะ อุปกรณ์ jigger อันแรกเนี่ยจะทำด้วยแก้วหนาขนาดเล็ก ซึ่งจะมีขีดบอกปริมาตรในหน่วยของมิลลิลิตร หน่วยของออนซ์ แล้วก็ช้อนโต๊ะค่ะ อีกแบบหนึ่งก็คือเป็น jigger ที่เป็นเหล็กปลอดสนิมล้วนนะคะ จะมีทั้งด้านใหญ่และก็ด้านเล็ก ด้านใหญ่เนี่ยจะมีขนาด 1 ออนซ์ แล้วก็ด้านเล็กจะมีขนาดครึ่งออนซ์ แต่ jigger เนี่ยจะมีหลาย ๆ ขนาดด้วยกันนะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับ ในการใช้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าความนิยมแล้วก็ปริมาณของเหล้าหลักในสูตรของแต่ละสถานที่ค่ะ อุปกรณ์อันที่ 2 ที่สำคัญก็คือกระบอก shaker ค่ะ กระบอก shaker จะใช้เขย่าผสมค็อกเทลนะคะ ซึ่งใช้มือเขย่า แล้วก็ในส่วนประกอบของกระบอก shaker เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 3 ส่วนก็คือส่วนที่ตวงส่วนผสมใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นส่วนที่กรองน้ำแข็งนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นฝานะคะ สามารถถอดได้ แล้วก็ลำดับต่อไปนะคะ อุปกรณ์ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ จุกสำหรับรินเหล้านะคะ จุกสำหรับรินเหล้าเนี่ยใช้นะคะสำหรับที่จะตวงปริมาตรของเหล้าให้คงที่นะคะ แล้วก็ง่ายต่อการรินนะคะ จุกจะมีทั้งที่เป็นสแตนเลสนะคะ แล้วก็ที่เป็นพลาสติกนะคะ ใช้ได้2แบบ ความเร็วความช้าในการไหลของตัวเหล้านะคะ จะแตกต่างกัน ถ้าเป็นสแตนเลสเนี่ยก็จะไหลไวกว่า แล้วก็ถ้าเป็นพลาสติกก็จะไหลช้ากว่าค่ะ อุปกรณ์ถัดไปนะคะ ก็คือที่กรองน้ำแข็งนะคะ ที่กรองน้ำแข็งหรือเรียกว่า strainer อันนี้จะมีขดลวดสปริงอยู่รอบๆนะคะ แล้วก็จะมีฝาครอบเวลาใช้เนี่ยเราก็จะไปวางไว้ที่ปากแก้วนะคะสำหรับกรองน้ำแข็ง จะใช้สำหรับ shaker ที่มันไม่มีตัวกรองในตัวนะคะ เราจะใช้ strainer ในการกรองน้ำแข็งออก อีกอันนึงนะคะที่สำคัญก็คือช้อนบาร์นะคะ เป็นช้อนยาวนะคะที่ใช้สำหรับคนส่วนผสมของค็อกเทลนะคะ หรือใช้คนค็อกเทลที่ผสมในแก้วโดยที่ เป็นแก้วทรงสูงนะคะ หรือค็อกเทลที่ไม่มีการเขย่าผสมก็จะใช้ช้อนบาร์ ซึ่งช้อนบาร์เนี่ยจะมีทั้งที่เป็นสแตนเลสนะคะ แล้วก็จะเป็นพลาสติก อุปกรณ์ที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะคะสำหรับค็อกเทลก็คือแก้วนะคะที่ใช้สำหรับเสิร์ฟค็อกเทล แก้วที่ใช้สำหรับเสิร์ฟค็อกเทลเนี่ยปัจจุบันที่นิยมใช้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นแก้วทรงกระบอกนะคะ ซึ่งแก้วทรงกระบอกเนี่ยด้านข้างของแก้วจะมีลักษณะที่เป็นทรงตรงนะคะผายออก งุ้มเข้าหรือว่าคอดก็ได้นะคะจะมีขนาดแล้วก็มีความสูงต่างๆกันนะคะแล้วก็แก้ว สำหรับเสิร์ฟค็อกเทลเนี่ยก็จะมีชื่อเรียกเฉพาะหลายชนิดถ้าเป็นแก้วทรงกระบอกในกลุ่มนี้นะคะตัวอย่างเช่นแก้วที่เป็น highball นะคะแล้วก็เป็นแก้วที่เป็นพิลส์เนอร์นะคะจะเป็นแก้วทรงสูง แก้วในกลุ่มที่2นะคะก็คือแก้วก้านนะคะแก้วชนิดนี้เนี่ยจะมีก้านยาวเหมือนดอกไม้นะคะแล้วก็ ตรงสุดก้านนะคะตรงสุดก้านเนี่ยจะเป็นแผ่นวงกลมนะคะเอาไว้สำหรับ ต่อกับตัวก้านเพื่อให้แก้วตั้งได้นะคะแก้วในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีเป็นแก้วค็อกเทลนะคะเป็นแก้วไวน์นะคะ แล้วก็แก้วฟรุตแชมเปญค่ะ แก้วกลุ่มที่3นะคะก็คือแก้วที่เรียกว่าแก้วเชิงนะคะแก้วกลุ่มนี้เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกับแก้วก้านเพียงแต่ว่า ก้านนะคะของแก้วเนี่ยจะสั้นกว่าแก้วก้านเพราะว่าตัวก้านนะคะจะเป็น ตัวแค่เชื่อมตัวแก้วกับฐานรองเท่านั้นนะคะเพื่อความสวยงามเราจะไม่ได้จับตรงก้านแต่เราจะจับตรงแก้วเวลาที่เราเสิร์ฟหรือดื่มนะคะ แก้วในกลุ่มสุดท้ายนะคะเป็นแก้วแฟนซีก็คือใช้ผลไม้ในการมาทำเป็นแก้วอย่างเช่นสับปะรดนะคะมะพร้าวอ่อนหรือว่าแก้วมังกรค่ะ ค่ะองค์ประกอบหรือส่วนผสมที่ใช้ในการทำค็อกเทลนะคะ อันดับแรกก็คือ เหล้าหลักนะคะเหล้าหลัก จะประกอบไปด้วยนะคะอย่างเช่นอันนี้เป็นรัมขาวนะคะหรือเหล้ารำนะคะอันที่สองนะคะก็คือจินนะคะ เป็นเหล้าหลักอีกประเภทหนึ่งนะคะอันที่สามนะคะก็คือเตกิล่านะคะ อันที่สี่นะคะก็คือวอดก้า ค่ะ อันที่ห้านะคะก็คือบรันดีนะคะ ส่วนเหล้ารองนะคะ ที่จะใช้บ่อยๆนะคะก็จะมี Orange Curaçao เหล้ารองก็คือจะมีการแต่งสีแล้วก็กลิ่นรสให้มีกลิ่นคล้ายๆกับสีที่เราแต่งลงไปอันนี้เป็น Orange Curaçao ก็คือจะมีกลิ่นส้ม แล้วก็เหล้ากล้วยนะคะจะแต่งสีเหลืองคล้ายผลกล้วยแล้วก็จะใส่กลิ่นกล้วยลงไปนะคะ แล้วก็ Blue Curaçao นะคะซึ่งจะให้สีฟ้าอันนี้ก็จะแต่งสีฟ้าหรือน้ำเงินลงไปแล้วก็มีเติมกลิ่นหอมหวานลงไปนะคะ และสุดท้ายเหล้าเมลอนนะคะอันนี้ก็จะใส่สีเขียวแล้วก็ แต่งสีนะคะให้คล้ายกับผลเมลอนค่ะและส่วนผสมอื่นๆที่ใช้นะคะก็อย่างเช่นน้ำเชื่อมนะคะน้ำแข็งน้ำอัดลมโซดานะคะ อาจจะมีไข่ขาวหรือครีมเทียมแล้วก็ผลไม้ชนิดต่างๆค่ะ ส่วนรายละเอียดของส่วนผสมนะคะจะกล่าวอีกทีในขั้นตอนสาธิตค่ะ หลักในการผสมค็อกเทลนะคะ ขั้นพื้นฐานเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4แบบนะคะทั้ง4แบบเนี่ย จะมีการตวงผสมที่แตกต่างกันนะคะ โดยที่แบบแรก จะเป็นการตวงส่วนผสมนะคะลงไปในกระบอกเชคเกอร์นะคะ แล้วก็เติมน้ำแข็งครึ่งกระบอกนะคะ หลังจากนั้นเขย่าให้เย็นแล้วก็เทเอาแต่น้ำนะคะ กรองเอาแต่น้ำลงใส่ในแก้วนะคะ แล้วก็แบบที่2นะคะ ก็คือตวงส่วนผสมทั้งหมดลงไปในเชคเกอร์ แต่แบบนี้เนี่ยจะใส่น้ำแข็งประมาณ3/4ของกระบอกนะคะ หรือเกือบเต็มเชคเกอร์ แล้วก็เทส่วนผสมทั้งหมดนะคะ รวมทั้งน้ำแข็งลงไปด้วย เพราะฉะนั้นค็อกเทลในแบบนี้เนี่ยจะใช้แก้วทรงสูงนะคะ ในแบบที่3นะคะ ก็คือตวงส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยลงไปในกระบอกเชคเกอร์ แล้วก็เติมน้ำแข็งประมาณครึ่งกระบอกนะคะ คล้ายๆกับแบบที่1 แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ วิธีนี้เนี่ยจะไม่เขย่ากระบอกเชคเกอร์นะคะ แต่จะใช้ช้อนบาร์ในการคนส่วนผสม หลังจากนั้นก็จะกรองเอาเฉพาะน้ำใส่ลงไปในแก้วนะคะ และแบบสุดท้ายนะคะ แบบที่4จะนำส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเทลงไปในแก้วนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนบาร์คนส่วนผสมวิธีนี้จะไม่ใช้กระบอกเชคเกอร์เลยนะคะ และลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนการสาธิตนะคะ ของการทำค็อกเทลในสูตรต่างๆ ซึ่งจะทำตามหลักวิธีการผสมทั้ง 4 แบบค่ะ